เช้ามื้อนี้ก็ตื่นลุกนึ่งข้าว6โมงเช้าเด้อค่ะ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดเนาะค่ะ วันหยุดหยังว่าติก็เนื่องจากว่าเป็นวันครูนั่นล่ะจ้า ลูกชายเพิ่นก็หยุดเรียนเนาะจ้าก็บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อหนึ่งเช้ามื้อนี้เฮาก็สินึ่งข้าวด้วยเตาฟืนเนาะจ้า บ้านปุ๋ยเอิ้นว่าเตาก่อนเช้าเด้อค่ะ คืนนี้เฮาก็นอนบ่หลับเด้อจ้าก็เนื่องจากว่าหมาที่เลี้ยงไว้มันเห่าเนาะค่ะทุกคน มีคนมาไต่อีหยังบุนี่ค่ะ ประมาณตี 1นี่ล่ะจ้าหมาก็เห่าดีดีมันเห่าโดนหลายเฮาก็นอนบ่หลับเนาะจ้าก็ได้ลุกมาไล่ฮอดหมาพุ่นเด้มันก็ยังบ่ทันได้เซาเห่าอยู่เนาะจ้าพอเฮานอนบ่หลับแบบนี้เนาะจ้าเสียงหมอลำดังอยู่ใกล้ๆพุ่นเฮาก็ได้ยินพอตื่นมายามมื้อเช้าเฮาก็เป็นสิบ่อยากลุกตัวค่ะอยากตุ้มผ้าห่มนอนต่อแต่มื้อนี้เฮาก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆเถียงนาน้อยเฮามาให้เบิ่งเด้อจ้าอันนี้ก็จะเป็นฟักทองที่คุณยายเพิ่นปลูกไว้ค่ะเริ่มทยอยออกหน่วยแล้วนะคะคุณยายเพิ่นก็จะลุกมาชมสวนของเพิ่นทุกเช้าเนาะค่ะทุกคนตั้งแต่พุ่นล่ะค่ะน้ำหมอกว่าทันได้เสด็จพุ่นมื้อนี้เฮาบ่ได้ใส่ไมค์พากย์เสียงเด้อจ้าเนื่องจากว่าเฮาลืมไว้อยู่บ้านคุณสามีเนาะค่ะเวลาที่เฮาพากย์เสียงก็สิบ่สม่ำเสมอกันปานใดเด้อค่ะ อากาศในช่วงเช้าเนาะค่ะประมาณตี 5 6โมงเช้านี่อุณหภูมิก็สิอยู่ที่ประมาณ18องศาเด้อค่ะกำลังเย็นสบายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบักแตงโมที่เฮามาฉีดยาบงมื้อนั้นล่ะจ้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นมันแก้วเด้อค่ะทุกคนหรือว่ามันเทศนั่นเองส่วนข้าวญี่ปุ่นเฮาก็บ่เป็นตาออกฮวงแฮงเด้อจ้าเพราะว่าเฮาปลูกบ่แม่นยามมันเนาะค่ะเฮาก็ต้องปั่นน้ำใส่เอาเกือบทุกมื้อเลยเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้านแบบนี้เนาะค่ะอยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้ปุ้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยเด้อค่ะเมื่อใดที่เฮามีความพร้อมแล้วเฮาจังกลับมาอยู่บ้านเฮาก็ยังบ่ทันได้สายดอกค่ะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลาแล้วก็โอกาสแล้วก็ความพร้อมของแต่ละคนเนาะค่ะมันบ่ซ้ำกันตอนนี้ปุ้ยก็กำลังหลงใหลกับบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮาแบบนี้แฮงเด้อค่ะ ถึงแม้ว่าสิเป็นการนอนเถียงนาหลังน้อยๆมุงไผ่หญ้าธรรมดาธรรมดานะคะ ทุกคนแต่กลับรู้สึกว่ามีความสบายใจแฮงคักค่ะปุ้ยเป็นคนหนึ่งที่บ่มักการใช้ชีวิตที่แบบวุ่นวายเนาะค่ะปุ้ยบ่มักยุ่งเรื่องของไผแล้วก็บ่มักให้ไผมายุ่งเรื่องของปุ้ยนำนะคะปุ้ยหมายถึงว่าปุ้ยค่อนข้างที่จะมักความเงียบสงบแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนโตเนาะค่ะปุ้ยก็เลยค่อนข้างที่จะมีความสุขค่ะที่ยามมื้อเช้ามาตื่นมาอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยเนาะค่ะว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเถียงให้มันหลังใหญ่ๆกว่านี้หรือว่าเฮ็ดเฮือนไปเลยเนาะค่ะเฮาจังสิบ่ได้มานอนอยู่เถียงนาน้อยแบบนี้สำหรับปุ้ยแล้วปุ้ยมองว่าความพร้อมของแต่ละคนมันบ่ซ้ำกันค่ะปุ้ยบ่ได้เร่งรีบนะคะปุ้ยนอนเถียงนาน้อยปุ้ยก็นอนหลับสบายมากๆเลยค่ะณตอนนี้ปุ้ยก็บ่ได้เดือดร้อนเรื่องหม้องหลับหม้องนอนนะคะในขณะเดียวกันเฮือนอยู่บ้านเป็นหลังก็ยังบ่มีคนนอนเลยค่ะทุกคนอีพ่อกับอีแม่ก็นอนนาเนาะค่ะปุ้ยก็เลยได้ออกมานอนนานำเพิ่นนี่ล่ะข้อดีของการนอนนานั่นก็คือตื่นเช้ามาเฮามีเวลาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะได้เข้าสวนได้รดน้ำสวนนู่นนี่นั่นปุ้ยมีความเชื่อว่าการใช้ชีวิตแบบนี้เป็นความฝันของหลายๆคนเลยเช้ามื้อนี้ปุ้ยนึ่งข้าวไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเสร็จแล้วเฮาก็แก่ข้าวไปสีในบ้านนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นเฮากลับมาเนาะจ้ะเฮาก็จะมาเฮ็ดกับข้าวเลยนะคะเมนูกับข้าวที่ปุ้ยจะเฮ็ดมื้อนี้ค่ะ ทุกคนก็คือนึ่งปลานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นยอดฟักทองเด้อค่ะมีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยค่ะฟักทองอันนี้เฮาเก็บหน่วยไปกินเบิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเหลือตั้งแต่ต้นของเขาที่เฮาบ่ทันได้รื้อออกเนาะค่ะยอดเพิ่นก็ใหญ่แบบนี้เนาะค่ะสิรื้อออกก็เสียดายค่ะนอกจากยอดฟักทองที่ปุ้ยจะนึ่งใส่ปลาแล้วนะคะปุ้ยก็ยังมีบักฮุงเฮิมนำค่ะบักฮุงหน่วยนี้มันเป็นหยังบุค่ะทุกคนก้นมันสอดตั้งแต่ก่อนหมู่เนาะค่ะก็เลยได้เก็บค่ะ อีกประมาณ2มื้อคุณสามีเพิ่นก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพเนาะค่ะเฮาก็เลยว่าเฮาจะเก็บบักหุ่งต้นนี่ล่ะค่ะที่มันดกๆนี่ไปฝากแม่ย่าเห็นบักหุ่งเหิมแนวนี้เฮาก็คิดฮอดเพิ่นตลอดเลยเด้อค่ะเพราะว่าเลาแข้วบ่มีแล้วเนาะค่ะทุกคนเวลาตำส้มนี่ต้องตำบักหุ่งเหิมเท่านั้นนะคะเลาจั่งสิกินได้แม่ย่าก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะอายุประมาณ86ปีแล้วนะคะนี่ก็บ่ได้พ้อกันโดนหลายเดือนแล้วค่ะถ้ามีโอกาสในช่วงที่น้องไอดีปิดเทอมใหญ่เนาะค่ะถ้าคุณสามีเพิ่นลงไปกรุงเทพเฮาก็ว่าเฮาสิลงไปนำเพิ่นอยู่นอกจากยอดฟักทองกับบักหุ่งเหิมแล้วเฮาก็ยังใส่ดอกแคลงไปนำเด้อค่ะปุ้ยก็นึกออกว่าในตู้เย็นปุ้ยมีเห็ดนางฟ้าอยู่เนาะค่ะก็เลยว่าจะเอามาหมักใส่เกลือใส่ผงชูรสจักหน้อยนึงเนาะค่ะหลังจากนั้นเฮาก็จะมานึ่งใส่กันเลยเวลาเอามานึ่งใส่ปูใส่ปลาแบบนี้เด้อค่ะแซ่บแฮงคักเมนูกับข้าวของเฮามื้อนี้ก็เป็นเมนูประหยัดเด้อค่ะทุกคนหาเก็บผักตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาที่มีอยู่เนาะค่ะเอามาเฮ็ดกินแบบนี้นะคะก็ประหยัดไปได้หลายเติบเลยค่ะนึ่งปลามื้อนี้ของปุ้ยก็ว่าแม่นกินเบิดมื้อพุ่นล่ะค่ะจนฮอดแลงพุ่นปุ้ยก็จะมาเก็บบักเขือเทศไปขั่วใส่กันกับพริกเด้อค่ะเพื่อจะตำแจ่วกินกับนึ่งปลาของเฮานั่นล่ะค่ะบักเขือเทศของเฮาต้นนี้ก็กำลังสุกค่ะหน่วยนี้ก็สิเป็นหน่วยแรกที่ปุ้ยเก็บจากต้นนี้เลยมะเขือเทศแบบนี้เฮาก็ปลูกไว้อีกอยู่ประมาณ 3-4 ต้นเด้อจ้ากำลังสิเริ่มออกดอกส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักชีค่ะทุกคนมีฮอดเครือบักแตงโมนะคะว่าตั้งแต่อีหยังเกิดตามสวนที่มันกินได้ปุ้ยก็จะบ่ได้ถอนทิ่มเด้อค่ะปล่อยให้เขาออกหน่วยออกผลแบบนั้นเลยกลับมาเบิ่งนึ่งปลาของเฮาค่ะทุกคนก็นึ่งไว้ประมาณ 30-40 นาทีพุ่นล่ะค่ะตอนนี้ก็เปื่อยดีแล้วนะคะผักก็ต้องนึ่งไปเปื่อยเด้อค่ะทุกคนบ่คันพ่อเพิ่นจะเคี้ยวบ่ไหวเนาะค่ะเวลาเฮ็ดกับข้าวปุ้ยก็จะนึกถึงพ่อกับแม่เป็นหลักเลยนะคะตอนนี้พ่อกับแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะเพิ่นอยากกินอีหยังอยากกินแบบใดค่ะถ้าเฮาเฮ็ดให้ได้เฮาก็เฮ็ดให้เบิดนั่นล่ะค่ะปกติแล้วเวลาตำแจ่วปุ้ยจะบ่ค่อยได้ใส่บักเขือเทศลงไปนะคะปกติจะใส่บักนาวค่ะรอบนี้ลองใส่บักเขือเทศเบิ่งค่ะแต่ว่าจะใส่แค่หน่วยเดียวก็พอตำพริกกระเทียมหัวหอมเนาะค่ะแล้วก็ใส่บักเขือเทศลงไปนะคะยั่วโคเล่ให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นปุ้ยสิปรุงรสด้วยผงนัวนะคะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อค่ะตามระเบียบของเขาใส่น้ำปลาลงไปในจักน้อยนึงค่ะตามด้วยปลาแดกแม่บุญล้ำฝาสีแดงเด้อค่ะใส่ลงไปประมาณนึงซอยหอมผักชีลงไปค่ะยั่วโคเล่ให้เข้ากันเลยนะคะตำแจ่วของเฮาเป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะปุ้ยก็จะใส่ตอนปลาแดกบ้านของเฮาลงไปนำเด้อค่ะเพราะว่าอีพ่อเพิ่นมักจ้ำค่ะเฮ็ดกับข้าวเสร็จแล้วพอดีค่ะทุกคนพี่ชายเพิ่นก็มานั่งรอกินข้าวแล้วเด้อค่ะปุ้ยก็จะแต่งพาข้าวไปสู่เพิ่นกินนะคะเช้ามื้อนี้เฮาก็จะกินข้าวแค่2คนกับพี่ชายค่ะมาเบิ่งหน้าตาของตำแจ่วแล้วก็นึ่งปลาของเฮาค่ะทุกคนก็มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันนะคะเมนูกับข้าวบ้านๆแบบนี้ถึงจะเป็นเมนูกับข้าวง่ายๆบ่เลิศบ่หรูนะคะทุกคนแต่ว่าก็เป็นเมนูกับข้าวที่เฮากินแล้วอิ่มท้องอยู่ได้โดนแฮงคักค่ะมื้อนี้ปุ้ยสิตัดภาพมายามแลงเลยเด้อค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย3โมงกว่าเกือบสิ4โมงแลงแล้วค่ะแดดก็ยังจ้าแบบนี้เลยนะคะปุ้ยก็ได้ปรับปรุงเตาใหม่ค่ะทุกคนปุ้ยย้ายเตาออกไปที่ขอบเถียงนานะคะเพราะว่าหม่องที่เฮาดังไฟนึ่งข้าวมื้อเช้าเนาะค่ะมันกีดทางย่างนะคะทุกคนปุ้ยก็เลยย้ายหม่องใหม่หน้าที่หลักๆของปุ้ยถ้าปุ้ยอยู่นาเนาะค่ะนั่นก็คือดังไฟนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินจังซี่ล่ะค่ะเช้าเที่ยงแลงนะคะล้างหม้อข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะคุณสามีเพิ่นก็เอารถไปต่อพ่วงกลับมานะคะทุกคนตอนแรกก็แปลกใจอยู่เด้ค่ะว่าเพิ่นหายไปไสอยู่เบิดมื้อเนาะจ้ารถมอไซค์สกูปปี้คันเก่าของคุณตามันตุ้ยเนาะค่ะเฮาก็เลยไปได้คันนี้มานะคะตอนแรกที่เอามาเนาะจ้าบ่ได้มีพ่วงข้างนะคะคุณตาเพิ่นก็บ่ค่อยพอใจปานใดค่ะเพิ่นอยากได้เวฟไปจังซั่นนะ มอไซค์คันนี้มันก็เป็นรุ่นเก่าเนาะค่ะ โนวานะคะ เอาไปดัดแปลงเป็นวิบากเนาะค่ะ ก็สวยดีอยู่นะคะทุกคน คุณตาเพิ่นก็บ่กล้าขี่เนาะค่ะ เพิ่นว่ามันสูงนะคะ ย้านขับล้มเนาะจ้า คุณสามีเพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าใส่พ่วงข้างให้คุณตาไปเลยเนาะจ้า ตัดปัญหาเรื่องการขับล้ม หนำซ้ำคุณยายก็สามารถนั่งไปได้เนาะค่ะ สามารถแก่ของไปขายก็ได้ คราวนี้คุณตาเพิ่นก็คงจะยิ้มออกละเด้อจ้า ก็ต้องขอบคุณคุณสามีเด้อจ้าที่ลาวซัพพอร์ตครอบครัวเฮาขนาดนี้ บ่ว่าอิหยังที่เฮาขาดเหลือนะคะ ถ้าลาวหาได้ลาวก็หาให้ค่ะ นึ่งข้าวสุกแล้วค่ะทุกคน เฮาก็สิมาย้ายงัวหลักสุดท้ายก่อนเด้อจ้า ตอนนี้งัวก็หิวน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้สิค่ำแล้วเนาะค่ะ แต่ก่อนนี่ปุ๋ยก็เป็นคนหนึ่งเลยเด้อจ้าที่ย้านงัวแฮงนะคะ ทุกมื้อนี้ก็ยังย้านอยู่ค่ะ นี่ย้านบักขี้ดื้อนี่ บางมื้อก็ฮู้ความฮู้ความค่ะ บางมื้อก็ขี้ดื้อขี้ดื้อกระโดดดึงๆ เลยเด้อจ้า เฮาก็สิจูงไปเทื่อละโตเด้อจ้า บ่กล้าปล่อยไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวบักเถิกนี่มันสิไปโคมแม่มันเนาะค่ะ เพราะว่าแม่มันเฮาไปสมมาแล้วนะคะ เฮาย้านมันบ่ติดเนาะจ้า ช่วงนี้ปุ๋ยถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งก็จะมีแต่หน้าสดแบบนี้เลยเด้อค่ะทุกคน ผู้ฮ้ายผู้ฮ้ายนะคะ ทนเบิ่งไปซะก่อนเด้อจ้า ช่วงนี้ปุ๋ยก็จะลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งกันแบบยาวๆ เลยเด้อค่ะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นคลิปบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนาของปุ๋ยแบบนี้เลยนะคะทุกคน ปุ๋ยอยากจะถ่ายคลิปที่มันเป็นความสุขนะคะ ส่งมอบให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะ หลายๆ คนเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ แล้วนะคะ ได้มาเบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายไปในโตเนาะค่ะ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปของปุ๋ยไปซะก่อนเด้อค่ะทุกคน อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านกันนะคะ ปุ๋ยก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนาที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ มาให้ทุกคนได้เบิ่งค่ะ ช่วงนี้อีพ่อเพิ่นก็ไปฉีดปุ๋ยมันอีกนาหนึ่งเนาะค่ะทุกคน ปุ๋ยก็เลยได้มาเอางัวเข้าคอกเองแบบนี้ ปุ๋ยก็อยากไปซอยพ่อเพิ่นฉีดปุ๋ยอยู่เด้อค่ะทุกคน แต่ว่ามันต้องมีคนอยู่ทางนี้คนหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าคุณยายก็วิ่งๆ เวียนๆ ถ้าปุ๋ยกับพ่อไปฉีดมันนำกันเนาะค่ะทุกคน ก็คือแบบว่าบ่มีคนนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินจั่งซี้นะค่ะ กว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมันก็สิค่ำสิมืดไปอีก เอางัวเข้าคอกเสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิเอาเฟืองให้นำเด้อค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็จะกลับมาเก็บบักหุ่งหน่วยนี้ก่อนค่ะ สิต้นมันค่ะ ตอนนี้ก็เหลืองแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาของคุณตาเด้อจ้า เป็นเถียงนาหลังเก่านะคะ ทุกมื้อนี้พ่อเพิ่นก็ยังมานอนอยู่ค่ะ ปุ๋ยจะขอลาทุกคนไปด้วยภาพบรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงแบบนี้เด้อค่ะ ปุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำนะคะ